สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิว พบกับรายการนิโค เป็ดเป็ดนะคะ นิโคเป็ดเป็ด นะคะ นิโค วันนี้ค่ะจะมารีวิวสกูชี่ชิ้นใหม่ก็คือ ชิ้นนี้เลยค่ะ เป็นปลาทายากินะคะ สโลด้วยสโลมาก ค่ะสปา ดิเกตเกาหลีนะคะลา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  ลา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  ลา โอเคปิดก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวมาเกะกันเลย นี่ค่ะตัวสกุชชี่นะคะ เป็นแพ็กเกจ นะคะ ลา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 สกุชชี่ปลาทายากินะคะก็โอเคมากๆค่ะ รู้สึกว่ามันมีรอยตัดอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามนิโคพี่อิงได้ที่ YouTube พี่พลใจอยู่และอย่าลืมติดตามนิโคเปอร์พี่มุมด้วยนะคะบ๊ายบาย